กลับไปเบิ่งได้นะครับในงวดวันที่1สิงหาคม2564นะครับตัวเลขของเพิ่นเข่าตัวนี้นะครับ เข่า69นะครับ69เข่าข้างล่างนะครับ69ซึ่งตัวเลข ทั้งเบิดมันมีอยู่9หางนะครับแต่ว่ามื้อนั้นก็ ในคลิปก็ให้ตัดออกเหลืออยู่แค่6หางนะครับแล้วก็เลขวิ่งเพิ่นให้มา4กับ6นะครับมันก็เข่า6นะครับตัวเลขนะครับอันนี้เป็นสถิติงวดที่ผ่านมานะครับเด้อสถิติงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับงวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใดจังใดนะครับเดี๋ยวเขา จะต่อสายหา
ฮัลโหลครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่วีระครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อครับก็ตามที่ ได้นัดพี่ไว้เนาะ
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ครับ งวดที่แล้วตัวเลขของพี่ก็เข้า69นะครับเข้า 69ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เลขวิ่งก็เข้า6นะครับ
ครับ ครับ
ครับแล้ว
แม่ตั้งใจจะที่คัดเนื้อมาให้เลยงวดที่แล้วอะ
อะไรนะครับพี่
งวดที่แล้วคัดเนื้อมาให้เลยอะ
โอ้คัดเนื้อแล้วงวดนี้พี่คัดเนื้ออีกเหมือนเดิมนะพี่
เหมือนเดิมก็เอาเหมือนเดิมเลยครับเพื่อ FC และแอดมินครับ
อ๋อครับผม
อยากให้
เพราะว่าตอนนี้มี
ได้กันทุกคนครับ
FC หลายๆคนเริ่มรู้จักพี่แล้วเพราะว่าตัวเลขเข้าตลอดเนาะ
ครับผมข้าวเลขวิ่งมัน
เลขวิ่งของพี่
เป็นเลขหลักอยู่แล้วครับ
ครับเลขวิ่งของพี่ยังไม่เคยหลุดเลยนะที่ให้มานะครับ
ครับ ครับ
แต่
เลขวิ่งก็เหมือนเราจะต้มไก่ก็หาไก่ให้ได้ก่อนเนี่ย
อ๋อครับผม
เราหาไก่ไม่ได้ต้มไก่
ครับ
กินก็ไม่ต้มไก่กินไม่ได้แล้ว
ครับตอนแรกว่าจะติดต่อพี่ตั้งแต่วันหวยออกเนาะทีนี้มันก็อย่างว่าเนาะพี่ภารกิจมันหลายอย่างก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่สายก็ถือว่า
ครับ
เรา วันนี้วันที่5เนาะก็ถือว่ายัง คือไม่ได้ลอกใครอะพี่พูดง่ายๆเนาะ
ไปเอาสูตรเดิมครับสูตรเดิมครับ
ครับครับแต่ก็ผมติดต่อพี่ช้าเองครับ
ไม่แต่ไม่เข้าแล้วก็จะเปลี่ยนสูตรมีเยอะ
อ๋อสูตรนี้เยอะครับผม
ครับ สูตรมีเยอะครับ
ถ้าสูตรนี้เดินดีก็ทำต่อไปเรื่อยๆอะพี่
สูตรเดินดีก็เราก็ทำไปเรื่อยเรา ไม่เอาสูตรอื่นเดี๋ยวทำให้ เสียเส้นทางเดิน
อ๋อครับผมแล้วงวดนี้พี่ได้ทำไว้หรือยังครับผม
เรียบร้อยแล้วครับเตรียมรอแอดมินเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมถ้างั้นก็ FC แฟนช่องนะครับ FC แฟนช่องนะครับเด้อกะ จดไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเขาที่ ให้ คุณพี่วีระเนาะบอกตัวเลขไป FC แฟนช่องที่รับชมอยู่นะครับก็จดไปพร้อมๆกันครับจดตัวเลขไปพร้อมๆกันสำหรับในงวดวันที่16สิงหาคม2564นะครับ ครับอ้าวพี่มีตัวไหนจะวางแบบไหนมั่งครับพี่ในงวดนี้
เอางวดที่แล้วแหละเหมือนงวดที่แล้วเลขเหมือนงวดที่แล้วเลยครับ
อ๋อครับผม
เส้นเดิม
ครับ
เลขหลักเลยครับแอดมินครับ
ครับเลขหลักครับ เลขหลัก
ครับ
ครับครับผม
0
มี0
1มี 1
มี 1
มี6
มี6ครับผม
ครับมีตัวเน้นอ่ะวงกลมวงเล็บไว้ด้วยเกตตัวเกตนี่ตัว อันนั้น เผื่อ ตัวกัน
เอามีตัวกัน
คือ6คือเกตครับวงเล็บไว้
ครับผม ตัวกันเนาะ
นั่นแหละ ครับ และ ตัวจับคู่ที่เขียนมาข้างล่างเลยข้างล่างเหมือนงวดที่แล้วครับ
ครับผม
เขียนนี่ยัง
ครับเขียนแล้วครับผม
มี4
มี 4มี5
มี5 มี9
มี9ครับผม
ครับแค่นี้แหละ3ตัว
ครับก็พี่ก็เอาเหมือนเดิมใช่ไหมพี่เอา0มาจับกับ
เหมือนเดิมเดี๋ยวจับคู่เดี๋ยวผมจะจับให้ครับ
ให้พี่จับให้เลยดีกว่าครับ
ผมจับให้นะจับคู่นะ
ครับผม
04
04
14
14
05
05
15
15ครับ
19เขียนไอ้แถวครับ19
19ครับ
69
69
79
79
ครับมีแค่นี้แหละครับ เก็บหาง เก็บหางครับเก็บชุด
งวดนี้มี7หางนะพี่
ครับมีเจ็ดครับ
ครับอันนี้บนล่างเลยเหมือนเดิม
เอา ครับผม79เนี่ยมาตัวกันไว้ครับแต่ มายากเหมือนกันเดี๋ยวเรากันไว้นะกันพลาด
ครับกันไว้เผื่อมาเนาะ
เอา 3ตัวด้วยนะครับ3 ตัวก็มี
ครับ เอา 3ตัว3ตัว ครับมีตัวไหนพี่3ตัว
369
369ครับ
379
379
ครับเอาแค่นี้แหละตัวมันมี269กับ279ไม่ต้องเอาแล้วก็เอาแค่ที่ไหนถ้า
อ๋อ ครับผม ก็ดู
FC อยากได้ก็เอา2ใส่
ครับก็ดูแล้วเลข3ตัวเนี่ยของพี่เนี่ยเอา3มาใส่เอา3มาใส่
เอา3ใส่เอา 3ได้
2ตัวที่จับไว้แล้วเนาะ เป็น 369กับ379คือเอาเลข3มาใส่ข้างหน้าเป็นหลักร้อยเนาะ
ครับผม ครับเหมือนคราวที่แล้วนั่นแหละ
อ๋อเหมือนคราวที่แล้วก็ตัวเลข มีแค่นี้เนาะพี่เนาะแล้วตัวพี่ที่ว่าเน้นๆนะครับพี่มีไหม
เน้นๆนะ
ครับผม
ทุกสำนักเขาจะมี05 15เนาะแต่ผมจะ
ครับ
มันมี2หน้าไงเล่น2หน้าไปเลยผมเอา04กับ14ครับเน้น14
เน้น14
ครับ
กับ04
ครับเน้น04กับ14แต่เน้น14ครับ
เออ ครับผมเน้น14ที่สุด
ครับที่สุดเลย14 นะ
ครับ ครับ
เน้นล่างด้วยเน้นล่างด้วย
ครับผม
ครับแล้วก็69กับ79ครับ
แต่ ตัวเน้นพี่นะ
ครับ69นี่เน้นที่สุดเลยมันจะออกตัวเก่ามันเนี่ย
อ๋อ
บนนะเน้นบนครับ69เนี่ย
ครับ
69ตัวเนี้ย
ครับแต่อันนี้ไป
79ตัว
ขึ้นบนลงล่างด้วยใช่ไหมพี่อันนี้ทั้งหมด7 หางครับแล้วก็กลับด้วยเนาะ
ครับ เอา บนล่างเลย ครับครับกลับด้วยครับ
ครับผมตัววิ่งล่ะพี่
เอาตัววิ่งนะมันมี1กับ4ละทั้งสองตัวเลย1 กับ4นะแต่เอา 1ดีกว่า
อ่ะ ครับวิ่ง 1กับ4 เนาะ เอา1ตัวเดียวเลย
ครับเอา 1เอา1
ครับวิ่ง 1เนาะ
1ตัวเดียวทันทีเลย
ครับผม
ครับข้างบนก็9
วิ่ง1อ่ะครับผมตัวเลขก็
มัน เป็นทั้งสองตัวเลย14กับ69นะเอา9ดีกว่าบน9นะ
วิ่ง1นี่หมายถึงว่า บนล่าง
บนล่างเลยครับ
บนล่างเนาะ
แต่เน้นล่างครับเน้นล่าง
อ๋อเน้นล่าง ครับผม
ครับผม
แล้ว9ที่พี่ว่าเป็นวิ่งด้วยเหมือนกัน
9 วิ่งเหมือนกันครับ9อีกตัวหนึ่ง
อ๋อก็วิ่ง2ตัวแล้วกันเนาะพี่เนาะ
นี่ก็ กันไว้กันไว้
ครับสรุปแล้วก็คือวิ่ง1กับ9แต่ว่า1นี่เน้นวิ่งบน
หนึ่งล่างครับหนึ่งล่าง
อ๋อ1เน้นวิ่งล่าง
ครับผม
9เน้นวิ่งบน
เน้นบน
ครับผม
ครับนะไม่ทำนะแค่นั้น
ครับสุดท้ายพี่มีอะไรจะฝากถึง FC แฟนช่องไหมครับ
เอาเน้น3ตัวได้เน้น3ตัว369 ครับเน้นหนึ่งครับ
อ๋อ 369ครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ ท่านที่ติดตามอาจารย์วีระบุตรดานะครับก็ตัวเลขในงวดวันที่16สิงหาคมนะครับก็มาสรุปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่าได้ตามนี้นะครับได้ตามนี้สำหรับ เลขหลักเลขอันนี้บ่ต้องไปเบิ่งหรอกครับเบิ่งตัวที่เพิ่นจับคู่ให้เลยง่ายกว่านะครับก็ มี04นะครับ04แล้วก็14 05 15 19 69 79นะครับ ตัวเลขมีอยู่7หางนะครับ7หางอันนี้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็กลับนำด้วยครับเด้อ ส่วน3ตัวนะครับที่เพิ่นให้มาก็มีอยู่3หางแค่นั้นนะครับก็มี369แล้วก็379ส่วนเลขวิ่งนั่น เพิ่นให้วิ่ง1กับ9นะครับ1กับ9แต่เพิ่นก็ย้ำมานะครับว่า1นี่ เน้นวิ่งล่างนะครับแต่ว่าก็ให้วิ่งบนน้ำเนี่ยเด้อแต่ว่าถ้าบ่อยากลงทุนหลายอยากวิ่งล่างอย่างเดียวก็ เอา1นะครับส่วน9นี่ เน้นวิ่งบนนะครับ เพิ่นในใจเพิ่นคือสิอยากแยกให้นะครับอยากแยกให้ว่า วิ่งล่างวิ่งบนเลยนะครับแต่ว่าแอดมิน อยากให้ เอาบนน้ำแน่ล่างน้ำแนงสินะครับกันไว้นะครับกันไว้กับตัวเลขก็ได้ตามนี้นะครับของ อาจารย์วีระบุตรดานะครับสำหรับท่านที่อยาก คุยกับอาจารย์วีระโดยตรงนะครับ เพื่ออยากมีน้ำใจให้กับ อาจารย์วีระบุตรดานะครับก็สามารถโทรติดต่อเพิ่นได้โดยตรงนะครับไม่ต้องโทรหาแอดมินนะครับโทรหาอาจารย์วีระบุตรดาได้เลยนะครับ กับเบอร์โทรตามนี้นะครับ 080 927 9467นะครับเด้อ อาจารย์วีระบุตรดานะครับ ตัวเลขกับบ่หลายหางนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาแค่7หางนะครับแล้วเพิ่นก็เน้นให้14นะครับ14นะครับตัวเน้นเลยนะครับ14แล้วก็มี04 69 79นะครับ4ตัวนะครับที่เพิ่นเน้นให้แต่ตัวเน้นหลายที่สุดก็คือ14นะครับ ครับก็จะลืมกลับนำเด้อตัวเลขใน7หางนี้นะครับส่วน3ตัวเพิ่นก็เน้นให้กันเน้น369นะครับ อ่ะครับ ก็ถ้ามักถ้าชอบนะครับก็ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับตัวเลขของคุณวีระบุตรดานะครับเข้ามาทุกงวดนะครับแต่ไม่ค่อยได้ออกคลิปไม่ค่อยได้ถ่ายทอดนะครับ ไม่ค่อยได้ออกอากาศนะครับผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ถ้ามักถ้าชอบค่อยเอาไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเด้อทางช่องก็เป็นสื่อกลาง ทางอาจารย์วีระบุตรดาก็เป็นแนวทางให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ